ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ไอตอนนี้ก็เข้าพรรษานะครับ เอ่อหน้าฝนก็กำลังมานะครับ จะพามาดูการไอเก็บกู้ลอบดักปลานะครับ ว่าจะได้ไม่ได้ครับคนแรกครับของการเข้าพรรษานะครับ มาดูกันครับ ครับไอพามาดู บรรยากาศด้านบนฝายนะครับ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกฟ้ามืดครึ้มเลยเนี่ย ฝนกำลังมาแก เดี๋ยวเราไป ไปเก็บกู้ลอบของเรา ดีกว่าครับ แต่เป็นการไม่เสียเวลาเพราะฝน กำลังลงเม็ดครับ นะครับ ตามไปดูกัน ไปครับ พาไปดูน้องเขายกลอบก่อนนะครับ ว่าของน้องเขาได้เยอะไม่เยอะนะครับ ไปครับ ตามไปดูกันครับ ลง TikTok จังหน่อยครับ
TikTok แกมีแล้วเนี่ย
มีผู้ติดตามหกพันหรือพัน
เออแกมา TikTok ให้ฉันเนี่ยมีแกให้ติดตามใน YouTube กันเนี่ย วันนี้น้ำมันเปลี่ยนนะ
วันนี้ได้หลายเนี่ย
หน้ามันเชิงแบบไม่นั่นตามที่แบบบ้วนออกมา กูเองจะต้องไปใส่ในหลอกทางกระบี่
ตรงไหนลงตัวเอลนะ
เออ
ลองดู
ไอ้ที่การหน้าไป หน้ากลัว
พูดถึงเองใส่เหยื่อใส่อะไรให้มันจะไม่กินนี่ฮะ
อุ้ยเดี๋ยวหนึ่งตัว
รับไปไหนเลยเหรอ ไม่ไม่อะไรกิน โอ้
<laughs>
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือปากก็
ปากก้นอะไรอย่างไร เต้ไทยกันนี่หรอมีขยงอย่าง
ไหนไหนมึงดูปลาตัวนี้ น่ารักกว่าลูกหมูสามตัว
ไม่อยากจับ ใช่ไม่ใช่ปาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยจับหน่อยมันนิ่งแล้วเฮ้ยลูกไปรถหนึ่งหลายเนี่ย
ไปเพาะพันธุ์
เออ
เต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ได้หลายอยู่ ปลาแขยงปลารวมโอ้ปลาไหลได้หลายยา หลายอย่าง
ขึ้นจากมือมากตาประกบ
ยังยังยัง
งั้นพอมัดแน่นจังอะ
เออไม่ให้มันออก
กูเห็นเขายกไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ ยกยอหรือเปล่ายอยอใหญ่
เฮ้ยหรือว่ามันเห็นเป็นลูกใหม่มันว่าเขาลูกใหม่วะ
เครื่องดักไว้ละ
ไม่ได้ดักแล้วไม่มีทุนวันนี้เลยส่งทุนไปแล้วขายได้เมื่อวานนี่ สามร้อยต้องไปจ่ายค่าหลอกก่อน
เออ สามสองหลุมเลยแข็ง ต้องปักเลยแล้วพี่กระจูใหญ่เลยถามอะไรวะเอานี่โยนใส่
โอ้ยพวกขาวเขาได้เว้ย
โอ้มึงเจ็บ
เอา
โอ้
เนี่ยระวัง
อย่าไปปักที่มึงต้องหนา ปักปัก โอ้ยมีจุดใหญ่
เมื่อวานลูก
โอ้เมื่อวานนี้วันนี้ยังสดเมื่อวานนี่มันลำกันมันแหน่นกันโอ
ตายเนี่ย้
ตาย
เดี๋ยวอะ
ลูกเดียวเข่ากัน เมื่อวานเนี่ย
ไปรับฝั่งอันนี้ไม่ล่ะ
แกจะยกไหมล่ะแค่นั้นแหละ
อ่ะ
โย
โอ้มีบนรถด้วย
ปลากระทิงนี่คุณงามปลารถในนั้นเลย นางนาง
เหยียบ
เฮ้ยอย่าปลากระแยงนะนาง
ลูกนะ
ทะลุแมนทะไลคืนนี้จะนอนไม่ได้
<laughs> อันนี้
ทำไมอ่ะมันเป็นไรอ่ะ
ลองดูสิอาจจะเป็นปลาโอ๊ยแม่งเขียนว่าเขามันนี่สมัยจะเป็นปลาขาวปลาลำพองเด้อ
โอ้ส่งขอฝาโคงเลย
เอาว่า
ที่เคาะ
ไอ้ยังขอดิ
อุ้ย
เอาเลย
ถ่ายอะไรนะเนี่ยแล้วแล้วคนถ่ายไปทำไม เยอะขนาดไหนเลย ทางมือ